แล้งแล้วมาตัดยอดแต่งกิ่งทุเรียนกัน สวัสดีครับ เจอกับผมเช่นเดิมครับผมกับช่องเกษตรบัณฑิตครับผม ครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับมา ตัดยอดนะครับ แล้วก็แต่งกิ่งต้นทุเรียนตามปกตินะครับ หลังจากที่มรสุมนะครับก็คือเกิดอุทกภัยน้ำท่วมได้ผ่านพ้นไป ก็รู้สึกว่าจะแล้งได้สักประมาณ สี่ห้า วันแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับไอ้บริเวณต้นทุเรียนนะครับที่ ไม่โดนน้ำท่วมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเข้ารอบตัดยอดแล้วก็แต่งกิ่งทุเรียนตามปกติครับผม ก็จะเลือก ตัดแต่งต้นที่มีทรงพุ่มค่อนข้างหนานะครับ แล้วก็จะมีพวกกิ่งแส้ม้า แล้วก็กิ่งขนาดเล็กค่อนข้างจะเยอะ ก็น่าจะถึงกำหนดแล้วนะครับ เพราะว่า กิ่งเริ่มจะเยอะแล้วครับ ก็เวลาเราใส่ปุ๋ยหรือว่าเราบำรุงนะครับ ก็จะทำให้เกิดการแย่งอาหารกัน แล้วก็ ทรงพุ่มค่อนข้างจะหนาเกินไป ก็จะบดบังแสงอาทิตย์นะครับ พวก เชื้อราอาจจะเข้าแทรกได้ง่าย ๆนะครับ เพราะว่าทรงพุ่มใบค่อนข้างจะเยอะ ดังนั้นนะครับ วิธีการแก้ปัญหาก็คือ เรื่องโรคเรื่องแมลงนะครับ เรื่อง เชื้อราต่างๆนะครับ ถ้าเกิดเราตัดแต่งทรงพุ่มให้โล่งก็จะสามารถช่วยได้ในระดับหนึ่งครับผม ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปตัดแต่งนะครับ กิ่งทุเรียนกันเลยครับผม ครับวิธีการตัดแต่งทรงพุ่มนะครับ หรือว่า กิ่งต่างๆของทุเรียนนะครับ ก็ไม่ได้มี อะไรยุ่งยากนะครับ หรือว่าซับซ้อนเป็นพิเศษ ก็คือโดยส่วนตัวนะครับ ก็จะเลือกเฉพาะกิ่งที่มีลักษณะ เล็กนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะกิ่งแส้ม้า ซึ่งนะครับหลายๆท่านก็จะสงสัยว่ากิ่งแส้ม้าจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผม จะเป็นกิ่งเล็กนะครับ แล้วก็ใบค่อนข้างจะน้อย อยู่ระหว่างกิ่งใหญ่ครับผม สองกิ่งด้านบน เราก็ใช้วิธีการ ตัดแต่งทิ้งไปเลย นี่นะครับ ตัดแต่งทิ้งไปเลย นะครับ กิ่งนี้ก็ค่อนข้างจะใหญ่แล้วนะครับ ก็จะทดลองเอาไว้ ส่วนกิ่งนี้นะครับ เป็นกิ่งใหญ่สองกิ่ง กิ่งนี้จะเป็นกิ่งเล็ก ก็สามารถตัดทิ้งได้ไปเลยครับ เพราะว่า อยู่ในระยะชิดเกินไป นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ กิ่งซ้อนกิ่ง จะมีกิ่งใหญ่หนึ่งกิ่ง แล้วก็กิ่งเล็กหนึ่งกิ่ง ก็ใช้วิธีการตัดกิ่งเล็กออกไป พยายาม ปรับทรงพุ่มให้โล่งครับผมเพื่อรับมือกับปัญหาพวก โรคพวกแมลงครับผมแล้วก็เชื้อราต่างๆที่ เข้ามาแทรกได้ง่ายครับผม เป็นลักษณะแบบนี้ครับ เราก็ตัดเฉพาะบริเวณโคนกิ่ง โดยส่วนตัวนะครับที่ทำอยู่ ลักษณะกิ่งนะครับ กิ่งใหญ่ กิ่งเล็ก แล้วก็จะมีกิ่งใหญ่อยู่ด้านบน เราก็ตัดกิ่งนี้ออกไป เนี่ยครับ ด้านบนก็จะมีกิ่งใหญ่และนี่ก็จะเป็นกิ่งเล็ก หรือว่าจำพวกกิ่งแส้ม้าที่ไม่มีประโยชน์ครับผม เป็นลักษณะแบบนี้ครับ ส่วนด้านล่างโคน กิ่งเล็กๆพวกนี้ครับ รวมทั้ง กิ่งที่แตกออกมาใหม่ สังเกตดูนะครับ ต้นนี้จะเป็นต้นที่ผ่านการ ตัดยอดตัดกระโดงมาแล้วนะครับ จะได้กิ่งคู่ที่ค่อนข้างจะใหญ่มากครับผม กิ่งนี้ก็เอาออกครับ เป็นกิ่งใหญ่ ก็ถ้าเป็นทุเรียนอายุขนาดนี้นะครับ ก็สามารถแต่งให้โล่งได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นทุเรียนต้นเล็กๆนะครับ ก็ แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ตัดแต่งแค่บางๆเล็กน้อยก็พอครับผม อย่าตัดจนเยอะขนาดนี้ ตัดทิ้งไปเลยครับ ไม่ต้องเสียดาย ครับสังเกตดูทุเรียนก็ เริ่มจะโล่งแล้วครับ โดยเฉพาะกิ่งที่มีลักษณะที่แตกออกมาใหม่ลักษณะเล็กๆขนาดนี้นะครับก็เป็นกิ่งที่ไม่จำเป็น โอเคครับเดี๋ยวไป ดูอีกต้นหนึ่งแล้วกันครับผม บริเวณโคน ขึ้นมานะครับแล้วก็มีกิ่ง เล็กๆนะครับที่เป็นกิ่งแส้มาก็คือ มีลักษณะ มีใบบริเวณปลายนะครับแล้วก็บริเวณโคนจะไม่ค่อยมีใบ ซึ่งเป็นกิ่งที่แย่งอาหารนะครับแล้วก็บดบังแสง ก็ใช้วิธีการตัดแต่งเอาครับผม ก็โดยส่วนตัวนะครับก็จะพยายามตัดแต่งกิ่งในหน้าแล้งนะครับจะไม่ใช้วิธีการ ตัดแต่งในหน้าฝน นะครับกิ่งใหญ่แล้วก็จะมีกิ่งเล็กอยู่ด้าน ตรงกันข้ามเราก็ตัดทิ้งได้เลย เป็นลักษณะกิ่งใหญ่ครับแล้วก็กิ่งแซมา เพราะว่าถ้าเกิดถึงเราจะไม่ตัดแต่งกิ่งเขานะครับอนาคตกิ่งพวกนี้ก็ เรียกว่า ไม่ค่อยโตนะครับแล้วก็จะ ทิ้งใบนะครับแล้วก็ทิ้งกิ่งออกไปเองนะครับแต่จะใช้ระยะเวลาค่อนข้างจะยาวนานหน่อย ดังนั้นนะครับเป็นสาเหตุหลักที่ว่า ทำไมถึงต้องตัดทิ้งออกให้หมดครับผม นี่นะครับ กิ่งใหญ่ต้น แล้วก็จะมีกิ่งเล็ก แล้วก็มีกิ่งใหญ่อยู่นะครับแทรกระหว่างกลาง โอเคครับผมหลังจากที่ได้ตัดแต่งกิ่งทุเรียนเสร็จนะครับ ลักษณะโคนทุเรียนก็จะโล่งขึ้นเยอะครับผม เพื่อเตรียมรับแสงแดดนะครับ ก็ตัดออกเฉพาะที่จำเป็นก็จะไม่ใช้วิธีการตัดจนเยอะเกินไปครับผม แล้วก็ กิ่งทุเรียนนะครับที่เราตัดร่วงบริเวณโคนครับผม ก็จะใช้วิธีการเผาทำลาย หรือว่าบางท่านนะครับก็อาจจะเอาไปทิ้งในสถานที่ห่างไกลนะครับ เพื่อป้องกันพวก เชื้อรานะครับที่อาจจะมากับพวกกิ่งทุเรียนเพราะว่า ลักษณะกิ่งทุเรียนนะครับบางกิ่งที่เราตัดแต่งลงไปนะครับก็อาจจะมี นี่นะครับ พวกเพลี้ยไฟหรือว่าพวก เชื้อรานะครับพวกแมลงครับผม ก็ใช้วิธีการ เอาไปเผาทำลายแล้วก็ บางท่านก็อาจจะใช้วิธีการเอาไปทิ้งไกลๆครับผม แล้วส่วนกิ่งทุเรียนนะครับกิ่งแบบไหนบ้างที่เป็นลักษณะ หลังจากตัดกิ่งแส้ม้าไปแล้วแล้วก็ จำเป็นจะต้องตัดกิ่งใหญ่ทิ้งด้วย เพราะว่าเป็นกิ่งที่ไม่มีประโยชน์ครับผม ก็จะเป็นลักษณะกิ่งที่โค้งลงลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้ากิ่งตั้งแบบนี้ก็คือเราจะเอาไว้นะครับลักษณะกิ่งถึงจะเล็กแต่ถ้าโค้งลงข้างล่างแบบนี้ก็คือ ส่วนตัวก็จะใช้วิธีการตัดทิ้งไปเลยครับ เพราะว่าเขาโค้งลงด้านล่างครับผม แล้วก็จะมีกิ่ง ลักษณะเล็กๆครับผมที่ว่าปลายยอดจะอยู่ด้านล่างก็ใช้วิธีการ ตัดทิ้งเช่นกัน คือพูดง่ายๆนะครับกิ่งที่โค้งแล้วก็ชี้ลงด้านล่างนะครับก็จะใช้อยู่สองวิธีก็คือ ใช้การ ดึงเชือกขึงนะครับให้ตั้งชันหรือว่าถ้าเกิดกิ่งเรามีเยอะจนเกินไปครับผมเราก็ใช้วิธีการตัดทิ้งอย่างเช่นกิ่งนี้นะครับ โค้งลงข้างล่างก็ใช้วิธีการตัดทิ้งให้หมดเลยครับผม นี่นะครับเป็นกิ่งที่ชี้ลงดินครับผม เมื่อตัดออกไปก็จะเป็นลักษณะโล่งแบบนี้ ก็พยายามเก็บใบนะครับที่ร่วงลงเอาไปทิ้งให้หมดครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆ เอฟ ซี ครับผมก็อยากให้ถ่ายทำต้นที่ตัดยอด ต้นแรกคลิปแรกครับผมเดี๋ยวสักครู่ครับ ครับผมลักษณะต้นที่ตัดยอดสาธิตไปในคลิปเล็กๆนะครับรู้สึกว่าประมาณปีที่แล้วนะครับเห็นจะได้ ซึ่งหลายๆท่านนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาว่าให้ถ่ายทำต้นนี้ดูบ้างครับ ก็ต้นนี้นะครับผมยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งในรอบนี้นะครับก็ยังเป็นลักษณะเดิมๆอยู่ แต่จะผ่านการตัดยอดมาหลายครั้งแล้วนะครับ เมื่อเราตัดยอดทุเรียนตั้งแต่เล็กนะครับเพื่อนๆจะได้แม่กิ่งทุเรียนที่ค่อนข้างจะโตมากครับผมแล้วก็โคนก็โต ทรงพุ่มก็จะเตี้ย กิ่งใหญ่มากครับผม กิ่งใหญ่มาก นี่นะครับ ผ่านการตัดแต่งกิ่งแล้วก็ตัดยอดมาหลายครั้งแต่รอบนี้ยังไม่ถึงกำหนดนะครับ ก็จะมีลักษณะหนาแน่นแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวผมก็จะตัดกิ่งนี้ออก แล้วก็ตัดกิ่งนี้ออกนะครับ แล้วก็กิ่งนี้ แล้วก็พวกนี้ก็จะเหลือเอาไว้ ส่วนกิ่งเล็กๆลักษณะแบบนี้นะครับก็จะตัดออกไปจนหมด นี่คือลักษณะการตัดยอดนะครับแล้วก็จะได้กิ่งคู่ที่ค่อนข้างจะโตมากครับผม เรียกว่าโตกว่ากิ่งล่างไปด้วยซ้ำนะครับบริเวณกิ่งล่างก็ถือว่าโตแล้วครับผม แต่กิ่งที่ผ่านการตัดยอดตัดกระโดงก็โตมากเลยทีเดียว ผมจะเหลือเอาไว้สักสองกิ่งครับผมส่วนกิ่งกระโดงตรงกลางก็น่าจะเอาออกนี่ลักษณะทรงพุ่มครับผม เป็นต้นนะครับที่เป็นคลิปแรกๆที่ใช้ชื่อว่าตัดยอดแต่งกิ่งนะครับแล้วก็เพิ่มธาตุหลักหนักธาตุรองครับผมที่ใช้การบำรุงด้วยปุ๋ยหมักบวกกับปุ๋ยเคมีครับผม ของยาร่ามิราสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้า ใช้วิธีการสลับด้วยเคมีส่วนนี้แปลงทุเรียนภายในสวนครับผมก็โอเคครับก็ขอบคุณมากในการรับชมนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะครับในการนำไปปรับปรุงแก้ไขสวนทุเรียนของท่านเองครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจเข้ามานะครับในช่วงที่เกิดมรสุมน้ำท่วมแปลงทุเรียนครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคำคอมเมนต์นะครับที่ คอมเมนต์เข้ามาครับผม ก็ขอบคุณมากครับครับผมสวัสดีครับ